ใช่ใช่ ไม่ไอบอลเตะ ผมเนี่ยก่อนเตะแม่งเหมือนจะไม่สบายเจ็บคอเมื่อกี้ลงไปตามมา ขึ้นมานั่งตากลมอีก
ดีขึ้น
ดีขึ้นเลยแค่แม่งซ้ำเติมชัดๆโอ้โห ต้องมาตกคู่ผมเลยนะ แม่งมันบัดซบนรก เป็นโกลคิกขึ้นมาครับมาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับสำหรับทางด้านเพชรเกษม4แล้วก็ มาดูครับครึ่งเวลาแรกนี้ไม่มีสกอร์เลยเสมอกันอยู่ 0-0
กินหมดแล้วไม่ให้กูกินทำไมวะ
โอ้ยให้ไม่ดีครับตอนนี้ดักกลับมาได้ครับ ประดู่ในตัวผู้เล่นในชุดเดิมเลยครับ วันนี้มาเหมือนจะพอดีพอดีเลยครับประดู่มา เอาครับโอ้โหแก้ลูกนี้ได้หรือเปล่า หลุดมาเน่งๆยิงหรือเปล่าไม่ยิงโอ้โหเหลือเชื่อครับ ไม่ได้ประตูขึ้นนำครับทางด้านเพชรเกษม4โอ้โหทางด้านพจน์ครับไม่สองจิตสองใจไม่ยิงจังหวะแรกครับโอ้โหดูผู้สาประตูออกมาสุดแล้วตับได้ครับ โอ้โหดูครับนี่ถือว่าผู้สาประตูช่วยชีวิตทางด้านประดู่ไว้เลยครับ เป็นสองจิตสองใจแล้วโอ้โหยิงลูกนี้แม่ปัดแล้วเข้าซอง โอ้โหดูโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆครับทางด้านพจน์ครับสุดเดี่ยวๆเลยครับแม่กองหลังของประดู่ไปเล่นยากครับ ยิงไกลทีนึงคราวนี้โดนไม่ดีครับแล้วไม่โดนผู้สาประตูด้วยครับ โอ้โหนี่เปิดฉากมานี่เกือบโดนครับทางด้านประดู่ครับกองหลังไปเล่นกันยากครับ โกคิกครับดูครับบ่อยเพื่อขึ้นไปข้างหน้าครับเตะสาดมา เอาจับแรกไม่ดีแต่จังหวะสุดท้ายโอ้โหเอ็กต้องมงทิ้งครับ ลูกนี้ไม่ไว้ใจครับ ต้องเตะทิ้งออกไปก่อนเด็ดขาดครับเล่นสั้นครับโลยิงแล้วโอ้โหตรงกรอบด้วยครับ
ขายบอลไปเสาให้ ไม่เอา ตัวไม่สบาย
ไม่สบายแน่ไอ้พัดลมจ่อยเนี่ย โอ้โหเอ็กนี่แม่ไปยืนบังประตูได้ดีจริงๆครับมงทิ้งสองจังหวะแล้วครับแล้วออกข้างไปก่อนแล้วจังหวะนี้
ตัวยังไม่แห้งดีเลยพี่โดนเข้าไปอีก
ไม่สบายทุกคนเนี่ยถ้าโดนแบบนี้ไป
เล่นสั้นครับ เอ็ก ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งแล้วให้ไต่เส้นมาลูกนี้ 1-2 โอ้โหคืนกลับมายังได้ครับพจน์ ตามฟากมาโอ้โหเพื่อนมองค้อนเลยครับแม่ข้ามแบบนี้ครับ
ยังไม่หายดีด้วย
แล้วจะขอเปลี่ยนตัวเอาครับเปลี่ยนศูนย์หน้าเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนครับ
พี่โจว่าให้ไปเลย
วันนี้น่าเห็นใจทางด้านประดู่ตัวผู้เล่นมาจำกัดจริงๆครับ เรื่องพละกำลังก็ต้องเรียกว่าประหยัดพลังงานไปด้วยในหลายๆครั้งครับเพราะว่าเรียกว่าไปใส่เต็มตลอดก็อาจจะไม่ไหวครับโอ้ดู ผิดกับทางด้านเพชรเกษมสี่วันนี้เนี่ยโดยเฉพาะครึ่งหลังนี่เปลี่ยนตัวเป็นว่าเล่นเลยครับเอาแล้วถึงก่อนโอ้โหจะจ่ายเหลือเกินไปครับโจ ทุ่มเร็วทันทีครับพจน์ ตอนนี้เรื่องพละกำลังเนี่ยอาจจะเป็นทางด้านเพชรเกษมสี่ครับได้เปรียบเล็กน้อยครับแต่ว่าแม่ของแบบนี้ก็ต้องดูกันยาวๆครับ ตู่ พลิกโอ้โหนี่ครับหลังคนเหยียบ เอ็ก ให้ลงกลางเอาไอ้พจน์จับไม่ดีอีกแล้วครับจังหวะนี้แล้วดูครับจังหวะซ้ายไปบังกลับมาได้ครับ เอ้าแล้วไม่เล่นทั้งคู่โอ้โหดูครับเอาอีกแล้วโจ ทันหรือเปล่า ทันครับเก็บได้ไม่ออกแล้วเปิดอัดผู้สาประตูออกข้างออกหลังไปครับ โอ้โหนี่โวยเพื่อนเลยครับแม่จังหวะนี้ครับดูครับตู่ครับ ไปให้บอลระหว่างกลางครับ ดูครับที่โวยเพื่อนเลยครับโอ้โหจ่ายแบบนี้จะเล่นยังไงครับ แล้วว่าเราก็ต้องเสียประตูขึ้นมานี่โอ้โห ยุ่งเลยครับทางด้านเพชรเกษมสี่ครับเนี่ยพลาดแบบไปพลาดกันเองครับ รับเข้าซองครับทุ่มเอาทุ่มไกลมาลูกนี้บอลมันแหมดูครับเดินทางช้าครับ ให้แก้มาสวยตรงกลางครับ แต่ทางขวาครับมาดู เปิดขนาดเส้นมาเอ้าเหยียบบอลไม่โดนอีกครับจังหวะนี้ เปิดยัดมาลูกนี้พดไม่ดีครับโลกระตกมานี่เบาไปนิดหนึ่งครับโอ้โหแล้วจังหวะท้ายไถไปได้ โอ้ให้ไม่ถึงครับแล้วตัวสวนครับ ไปเองครับหลุดมาแต่ว่าจับบอลเอ้าชนะมาได้แล้วคืนมาหนึ่งๆตู้โอ้โหติดเซฟอีกโอ้โหผู้รักษาประตูครับ เหลือเชื่อครับปฏิเสธเอาไว้ได้จังหวะนี้ครับเน่งๆครับกลางประตูครับ โอ้โหนี่ถ้าผ่านไปได้นี่เป็นประตูแน่ครับ โอ้ไอ้นี่ super save หลายๆครั้งแล้วโอ้โหนี่สำคัญเลยครับเป็นไฮไลท์ของเกมครับ ไม่เสียประตูอยู่ตอนนี้ต้องชมผู้รักษาประตูด้วยครับมงแล้วไม่ตรงกรอบอีกครับเอ็กโอ้โห เพชรเกษมสี่ต้องโอกาสนี้จ่าแจ้งกว่าเยอะครับจังหวะหลุดเดี่ยวดีสองครั้งครับโอ้โหไม่ได้ครับดูครับติดผู้รักษาประตูทั้งสองครั้งครับ วันนี้ถือว่าได้ผู้รักษาประตูของจริงมาเลยครับ เล่นด้วยความมั่นใจแล้วตอนนี้โอ้โห ให้มาทางซ้ายครับประดู โจ โอ้ยแล้วลูกนี้ฟาวแน่นอนครับขอโทษเพื่อนด้วยครับโอ้จังหวะไปเข้าแบบนี้นี่อันตรายครับเปิดเข้ามาเลยครับ โอ้ไฟเหลืองครับชัดเจนครับลูกนี้เข้าถึงช้าครับเนี่ยครับเข้าไปขอโทษกันเป็นตัวอย่างที่ดีครับเราไม่ได้ตั้งใจครับแต่ว่าบางทีจังหวะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วเราขอโทษกันครับต้องขอบคุณเลยครับทางด้านเพชรเกษมสี่ครับจังหวะเมื่อสักครู่ เอาไปคิก โจแล้วโอ้โหเหลือเชื่อครับไม่ได้เหมือนกันแม่ผู้สาวตู super save ครับโอ้จังหวะนี้ไปเกียดขาสกัดได้ครับโอ้นี่ครับต้องเน้นเลยครับ คราวนี้ใครพลาดไปก่อนมีโอกาสเสร็จมีสูงครับ โลยิงฉลับอีกที ยังได้เป็นลูกทุ่มในด้านขวาครับ โล เล็ก เล็กโดนดันลูกนี้ไม่ฟ้าครับแล้วโดนสวนกลับมาน่ากลัวครับ ซ้ายเน่งเน่งเอาโอ้โหเอ็กจับไม่อยู่ในสนามอีก เราเล่นเร็วครับโล หลบมาได้ยังไงครับโอ้โหเล่นยากไปนิดนึงเอ้าปั๊มบอล แล้วจังหวะสุดท้ายยังไงโอ้โหดูว่าเตะคุกคิกกันอยู่เราได้เป็นลูกทุ่มครับเป็นเกษมสี่ เปลี่ยนทุ่มครับ ทุ่มไกลมา เอ็ก โพส บวมหลบอยู่ตั้งกันใหม่ เอาให้ยากครับ ไปขืนอยู่ ย้อนกลับมา ตูโอ้โหพดจับไม่ดีวันนี้ดูครับลั่นตลอดครับโจ โอ้โหให้มาในเพื่อนไม่ได้เปรียบเลยครับจังหวะนี้ จ่ายไม่ดีเองครับจังหวะสุดท้าย โอ้เปิดไม่ดีครับดูว่าดักได้ครับกระดู โจผ่านมาแล้วจังหวะนี้จับแล้ว ยิงติดเซฟอีกเอาลูกยิงอีกทีนึงเรียบร้อยครับโอ้โหประตูครับขึ้นนำไปแล้วครับ1-0จังหวะขุกขิกแล้วบอลมาเข้าทางครับโอ้โหดูครับ แม่ต้องบอกบอลเป็นใจจริงๆครับลงจังหวะยิงเนี่ยติดเซฟครับผู้สับตัวออกมาเร็ว แต่ว่าปัดแล้วเข้าทางนี่ยืนตรงนั้นพอดีเลยครับโอ้โหซ้ำยิงเองซ้ำเองลูกนี้ไม่เหลือครับโอ้โหดูครับเสร็จเลยครับกองหลังของทางด้านเพชรเกษมสี่ครับ โอ้ดูครับ1-0ครับอุปดูครับดูครับมีผู้เล่นแค่7คนครับ ไม่มีตัวเปลี่ยนแต่ตอนนี้ขึ้นนำไปแล้วโอ้โหแล้วจุกเลยครับ โอ้นอนดิ้นอยู่ครับ ผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมก่อนครับดูเพื่อนหน่อยครับโอ้โหเข้าไปเต็มท้องเลยครับลูกนี้ หายใจไม่ออกเลยครับ น่าจะเป็นทางด้านโล่ครับโอ้โหเต็มท้องลูกนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจครับ เจ้าตัวบางทีอาจจะเก่งไม่ทันด้วยครับจังหวะบอลมันมาแรงครับ ซัดเต็มๆครับลูกนี้ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็นี่ครับ ไหวหรือเปล่าครับ ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้ว ทุ่มต้องทุ่มคืนครับเพราะว่าเตะทิ้งมาให้ครับ แล้วเพชรเกษมสี่กลับมาเล่นกันต่อตอนนี้ตามหลัง0-1ต่อจากนี้เกมลุกแม่ถ้าเกิด ยังไงก็ต้องตอนนี้จะไปเน้นเกมรับไม่ได้แล้วครับต้องหันมาเน้นเกมบุกให้มากขึ้นกว่าเดิมครับทางด้านเพชรเกษมสี่เพราะว่าตามหลังครับ เป๊กทันหรือเปล่าสุดเส้นลูกนี้ทันด้วยครับเปิดฉลับได้เป็นลูกทุ่ม ทุ่มไกลมาเอ็กโอ้โหสะบัดลูกนี้แม่สะบัดแล้วมันโดนบางไปหน่อยครับโอ้โจคนเดียวครับ โจยังไงครับรอเพื่อนหรือเปล่าครับ เปิดข้ามฟากไปทางขวาแล้วได้ยิงลูกนี้กลับมาก็ไม่ตรงกรอบครับก็ต้องเล่นแบบนี้จังหวะฉับฉวย เพราะว่าไม่มีคนขึ้นมาเติมครับโจพยายามจะรอแล้วครับแต่ว่าวันนี้เรี่ยวแรงมีจำกัดจริงๆครับสำหรับประดู โตพลิกขึ้นมาครับ ชิปยาวขึ้นหน้ามาเอ็กพักให้เพื่อนได้แต่ว่าไม่มีใครมาเอาบอลเลยครับ เอ้าจับได้แต่ว่าคืนโอ้โหไม่ดีครับเพื่อนไม่รู้กันครับโอ้จริงๆอ่ะคืนน่าจะดีแล้วด้วยเอ้าหลุดมาทางซ้ายครับเล็ก ไหลคืนกลับหลังโอ้เล็กสวยครับ ให้มายิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับแม่ โอ้ แปะเพื่อนบอกยิงส่งชื่อแล้วชื่อแปะแม่ยิงแปะลูกนี้โอ้โห น้ำหนักไม่มีครับ โอ้โหแม่จังหวะนี้จระเข้ฟาดหางไม่โดน ตู จี้เข้าหาแล้วจังหวะนี้ชิปมาทางขวาครับ
อะไรวะ
โอ้เปิดไม่ดีครับแม่ ตูมไก่มาโหม่งทิ้งได้ทีครับ
ลองมาปะ
อย่างได้เป็นลูกทุ่มทางขวาครับ เอาตู่จับไม่ดีครับกระโดดไปทางซ้ายลูกนี้เพื่อนวิ่งมายังทันครับแต่จ่ายไม่แม่นเหมือนกัน แล้วตูก็โอ้โหยังดีบอลไปโดนท้ายทอย ยังหลุดออกข้างไปได้ครับเพชรเกษมสี่ เป็นแค่ลูกทุ่มเท่านั้นครับประดู ทุ่มยัดเข้ามาตั้งกันใหม่ครับเอ้าจับแรกไม่ค่อยดีเอาโห แล้วแปะคืนเพื่อนลูกนี้ไม่แม่นครับไปคืนให้ทางด้านโล่ครับ เอ็กเกี่ยวบอลได้ทางขวามีให้ย้อนหลังนิดนึงยังได้ครับตู ตูล็อกเข้าในมีสองต้องวนครับ เอ็ก แม่ให้ไม่ดีลูกนี้ดักกลับมาได้ครับ มาดู เล็ก เล็ก ให้ว่างเลยตรงกลางโล่ พลิกโลกกลับมาสวยครับโล่ดีดเองแล้วลูกนี้โอ้โหรับแรกไม่ติดแต่ก็คว้าสบายครับจะเตะเร็ว ไม่ได้แล้วเล่นสั้นแทนครับดูครับเพชรเกษมสี่ ต่อเอ็กโอ้โหจ่ายบอลไม่ถึงครับแล้วปั๊มกันลูกนี้ เป็นเพชรเกษมสี่ได้ทุ่มครับ เอาแล้วตู้ว่าจังหวะนี้ฉลับไปทิ้งเลยครับตูมเดียวออกมาเล็ก จังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับ ย้อนกลับมาตู่ ล็อกซ้ายครับไม่ยังขึ้นหน้าไม่ได้ต้องเปลี่ยนการลูกนี้เพื่อนยังทันครับ ตู่ โอ้โหเปลี่ยนการไปสวยแล้วทางขวา ต่อยิงไกลเลยครับไม่ตรงกรอบจังหวะสุดท้าย เป็นโกลคิกขึ้นมาเท่านั้นครับ โอ้เล็กเปิดแม่นด้วยครับโจ โอ้โจเจอสองครับสลับแล้วเอา บอลออกไปก่อนครับ เป็นลูกทุ่งครับของเพชรเกษมสี่ เอาแล้วจังหวะนี้พลิกได้แล้วยิงโอ้โหติดเซฟครับมา โอ้แล้วนั่นตู่นี่ไปเสียบอลครับตรงกลางครับโอ้ดูครับเกือบเสียประตูครับ มาจังหวะสุดท้ายครับยังปฏิเสธออกไปได้ผู้ตัดสิน แล้วจะมีขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับสำหรับประดูครับ โอ้มีตัวเปลี่ยนด้วยครับมาครับ ไปมุมครับ มาดูโอ้ไม่เล่นสั้นด้วยครับโยนคอสไปทางขวาครับเล็กเช็ดมาจังหวะนี้ กระโดดแล้วเตะทิ้งบอลไม่ไปไหนครับดูครับ จับบอลไม่อยู่ครับเตะทิ้งออกข้างไปยังได้เป็นลูกทุ่มครับประดูเล่นเร็วทันทีครับ แต่โอ้โดนเตะทิ้งออกไปอีกยังได้เป็นลูกทุ่มครับ อ้าวแล้วเป็นนะ โอ้ดูครับเพชรเกษมสี่โอ้จ่ายมาครับเพื่อนยังไม่พร้อมอีกครับ กลับมาได้ครับเล็ก สั้นๆมางานโล่ 1-2 ขวาว่างเลยครับ แต่งแล้วยิงไกลโอ้โหเสาตูต้องเตะทิ้งยังได้อยู่โล่ซ้ายครับ หลบมาได้แล้วลูกนี้มาไปสอยข้างหลังครับแม่ โอ้โหอาแม่เป็นฟรีคิกครับระยะก็ถือว่าระยะทำการเลยครับเหลี่ยมแบบนี้เท้าขวามุมค่อนข้างเยอะครับ จะได้ลุ้นจากลูกเซตพีบ้างครับคราวนี้น่าจะเป็นทางนั้นโจมาขอลองเลยครับศูนย์หน้า กำแพง3คนครับโอ้โหถ้าได้ประตูที่2มานี่งานง่ายเลยครับไหลครับเล็กยิงไม่ตรงกรอบโอ้โหมีลูกสูตรครับดูครับ ไหลแล้วมีตัวหลอกยิงตรงกลางครับแต่จริงๆไหลไปทางด้านขวาครับ นำแค่1-0นี่ต้องบอกว่าอะไรก็จะเกิดขึ้นได้ครับสำหรับประดู ปรับไม่ดีอีกแล้วครับโอ้แล้วให้บอลลุกเกินไปครับ เปิดจับตรงนี้ โอ้สาดบอลหลุดออกข้างไปเองครับ ไปทิ้งเอาไว้ได้ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายทีครับ ทุ่มยัดขึ้นมาลูกนี้จะพลิกเอาไปได้ครับโจซ้ายยิงเลยครับไม่ตรงกรอบ ซ้ายก็ยิงได้ขวาก็ยิงได้ครับนะก็ถือว่าผู้เล่นดี ได้ทั้งสองเท้าครับ เล่นเร็วครับ โอ้พลิกมาได้แล้วปากลูกนี้ไม่ดีครับ โจซ้ายมีขวามีโอ้โหโจจังหวะนี้ไหลครับโล่เน่งๆยิงติดเซฟลูกยิงซ้ำไปทีไม่ตรงกรอบครับโอ้โหโจ ลูกนี้ ต้องบอกว่าโล่นี่ ล่อเป้าก่อนเลยครับไม่ผ่านแล้วจังหวะฉลับมาเข้าทางครับโจยิงสวนไม่ตรงกรอบครับ โอ้แล้วตรงกรอบนี่หายเลยครับเพราะผู้สาประตูออกไปแล้วครับ ตูพลิกมาได้แล้วดูครับซ้าย ยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห นี่ครับแม่ผู้สาประตูไปดักเสาแรกครับเพราะว่าจังหวะนี้หลุดขึ้นมาสวยครับโอ้ดูเป็นกระแสสีจนได้ครับ ก่อนหน้านี้น่าจะได้ประตูที่2ครับทางด้านประตูแล้วพอทำไม่ได้ดูแล้วไปโดนแทนนี่ไปกลับเลยครับ โอ้โหดูครับเกมนี้ไม่จบง่ายๆครับอีก2ประมาณ2นาทีครับ ยังไม่ลงช่วงทดเวลาบาดเจ็บโอ้โหยังมีเวลาสำหรับทั้ง2ทีมครับเพราะฉะนั้นนะ เกมแบบนี้ เวลายังมีครับโอกาสก็เปิดกว้างสำหรับทั้ง2ทีมแล้วครับเสมอกันที่1-1แล้วลูกนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับนะแล้วบอลไม่ออกด้วยครับไอไปเก็บกลับมาได้ ให้สั้นมา ดูครับเล็กไปเองครับไปได้หรือเปล่าทางขวาเจอ2คนลูกนี้ล้มไปเอ้าผู้ตัดสินให้ฟาวล์โอ้โหเล็ก ลูกนี้เนี่ยโอ้โหดูครับทำมัมลงไปเลยครับ เจอคนที่2เข้ามาเนี่ยโอ้โหขามามือไม้มาด้วยครับจังหวะไปเบรกไปเลยครับโอ้โห ดูครับ ล่วงลงไปครับเล็กมากระแทกพื้นด้วยหรือเปล่า เจ็บเลยครับ ไหวหรือเปล่าครับโอ้โห ปฐมพยาบาลเพื่อนนิดนึงครับ ก็เดินไปขอโทษกันครับจังหวะแบบนี้ โอ้จะเจ็บขนาดไหนครับโอ้เล็กครับจังหวะ ไปกระแทกพื้นเต็มเลยครับ เอายังไงครับโอ้โหจะไปหิ้วปีออกมา ไหวหรือเปล่าครับ โอ้โหเล็กอีกแล้ว ก่อนหน้านี้ครึ่งแรกเจ็บไปแล้วรอบหนึ่งโอ้แล้วขอสัญญาณเปลี่ยนตัวเลยครับ ตัวสำรองมารอเลยครับ ไม่ไหวแล้วครับเล็กครับ มาเลยครับตัวสำรองครับเล็กไม่ไหวให้สัญญาณเปลี่ยนตัวที่ข้างสนามครับโอ้น่าจะเจ็บหนักครับ เป็นจังหวะที่พากระชากไปแล้วคนที่สองครับดาบสองที่เข้ามาเนี่ยตัวซ้อนครับโอ้โหไอ้ขวางไว้แล้วจังหวะกระแทกกับพื้นนี่น่าจะเจ็บครับตรงนั้น ดูว่าต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับตอนนี้สำหรับทางด้านมาดูครับโอ้โหเจ็บครับกองหลัง เล่นต่อไม่ไหวแล้วครับแต่ว่าจังหวะนี้น่าจะได้เป็นฟรีคิกครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่โดนทำฟาวล์ทางด้านขวาครับ เอามาดูครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับตอนนี้เวลาจริงหมดแล้วครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ทด1 นาทีเท่านั้นครับโอ้โหขึ้นเวลาหลัง2 นาทีครับ ชิงมาแล้วโอ้โหปัดไม่ออกโอ้ยนี่เกือบโดนครับมาไม่กระแสสี่โอ้โหผู้รักษาประตูดูครับ ทดเวลา2 นาทีครับขึ้นเวลาหลังจะมีประตูเกิดขึ้นหรือเปล่าครับโอ้โห เล็กนี่เล่นต่อไม่ไหวแน่นอนแล้วครับแต่สกอร์ยังเสมอกันอยู่ที่1-1ครับ เปิดไม่ผ่านเอาตูดักได้ ตู เปิดเอ้าเล่าเรียบร้อยครับโอ้โห สกัดผิดเหลี่ยมครับแม่กองหลังน่าจะเป็นตอนนั้นแปลกครับ โอ้ไปสกัดนี่พยายามจะช่วยเพื่อนสกัดแต่ว่าดูว่าผิดเหลี่ยมเข้าประตูไปเลยครับจากผู้สาประตูจะรับได้เนี่ย ดูครับลูกนี้หมดปัญญารับเลยครับดูของแสลงเลยจังหวะลูกฉลับแบบนี้ครับ นี่ครับฉลับแล้วมันดันตรงกรอบครับโอ้แล้วห่างตัวผู้สาประตู เสร็จเลยครับแม่จะไปโทษผู้สาประตูก็ไม่ได้ครับ โอ้โหดูว่าสกัดผิดทางแบบนี้เรียบร้อยครับโอ้ยมีประตูจริงๆครับประตูที่2เป็นของทางด้านเพชรเกษมสี่ครับโอ้โหดูครับมาดู โอ้เสียทั้งผู้เล่นเสียทั้งประตูครับโอ้โหในช่วงเวลาไม่กี่นาทีครับ ตอนนี้เกมเปลี่ยนแล้วครับ เอาแล้วโหม่งมาเข้าทางครับเพชรเกษมสี่ดูครับ ย้อนมาไม่ผ่านแล้วโดนสวยครับประดูต้องได้ครับจังหวะแบบนี้ โตไปสวยครับยิงสายก้อยอ้าวเรียบร้อยโอ้โห นี่ครับทีเด็ดจริงๆครับแม่ยิงปั่นสายก้อยครับ นี้เด็ดขาดมากครับโอ้โหโจครับ จังหวะไปหลบมาได้ตรงกลางแล้วยิงลูกนี้โอ้โหนอกกรอบเขตโทษครับตูรถไฟก้อยเรียบร้อยเลยครับโอ้ตรงกลางไปเข้าพวดนี่เสร็จเลยครับ โอ้เหลือเชื่อครับ2ประตูเกิดไม่ถึงนาทีครับเมื่อเราพูดเพิ่งได้ประตูหยกๆครับประตูขึ้นนำครับไปเกษม4โอ้โห มาเสียประตูตีเสมอ2-2ครับ เกมนี้จะจบยังไงครับ จะจบที่4ประตูหรือเปล่าครับหรือจะมีเพิ่มครับไม่แน่แล้วครับตอนนี้เวลายังพอมีอีกนิดนึงครับ ย้อนมาโอ้จับไม่ดีแล้วตูครับตู อันครับอู้ให้บอลไม่ตรงเพื่อนครับมา แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับโอ้โห เชิญเพื่อนทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยโอ้เหลือเชื่อมาดูครับ2ประตูเกิดไม่ถึงนาทีเดี๋ยวจับไม้จับมือแล้วไปดูเพื่อนครับ เดี๋ยวจับไม้จับมือก่อนครับเราไปดูเพื่อนครับ ยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับเดี๋ยวจับไม้จับมือกันได้เลยครับแล้วเดี๋ยวกลับไปดูเพื่อนครับ ก็ ฮะยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสอง